สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับอยู่กับผมเช่นเคยครับ TPK play games วันนี้ครับ เรามาอยู่กันในเกม Stumble Guys อีกแล้วนะครับผมเย้ ซึ่งในครั้งนี้นะครับผมวันนี้นะครับ เรามาอยู่กันในชุดของคริสต์มาสเอลฟ์นะครับผม โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะเป็นยังไงนั้นจะรอดไปได้หรือไม่ต้องไปติดตามชมกันเลยครับไป ดูซิจะผ่านไหม วันนี้จะผ่านไหม โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงด่านแรกแล้วนะครับ พุ่งทะยาน ไป นำนำนำ ยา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  ร้องไห้แล้วเหรอ ไปครับ ไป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  โหลูกบอลม่วงมามามา มาทำไม ไป3คนแรกนะครับ ผมคนที่3โอเคทุกคนตอนนี้ผมนะครับได้เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาแล้วครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงด่านที่2กันแล้วนะครับ เราต้องเป็น8คนแรกให้ได้นะครับผมอุ้ย ไป โอเคทุกคนผ่านนะครับ ต้องเป็น8คนแรกให้ได้นะครับผม อุ้ยตายตาย ไม่นะทุกคน คนยังไม่เยอะคนยังไม่เยอะ คนยังไม่เยอะ คนเยอะแล้ว คนเยอะแล้ว ไปไปไป เราต้องเป็น8คนแรกให้ได้ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ โอ้ยทุกคนเหลือ8คน7คน8คนไม่ นะทุกคน ไม่เป็นไรนะครับทุกคน โหเสียดายเลยครับ ไปโดนลูกหิน โอเคครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับผม โอเคครับทุกคนเราไปเริ่มใหม่กันนะครับผมบาย ดูซิว่าครั้งนี้ครับเราจะผ่านหรือไม่นะครับ มาแล้วครับทุกคนเรามาถึงด่านแรกแล้วนะครับผม ด่านที่เราต้องเลือกพื้นให้ถูกนะครับผมจะเป็นพื้นสีเขียวนะ ถ้าเป็นพื้นสีแดงนะครับผมเราจะตกลงไปตาย นะครับ อุ้ยทำไมคนเยอะทำไมคนเยอะ เดี๋ยวมันตั้ง16คนอย่า โอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาแล้วครับทุกคนเรามาถึงด่านที่2กันแล้วนะครับ ผมเราต้องชนกำแพงอันนี้นะครับผม ถ้าเป็นกำแพงแบบร้าวๆนะครับผมเราก็ต้องชนมันไปเลยนะครับ ดูตรงที่มันร้าวๆนะครับผมแล้วก็ช่องว่างนะครับผม อุ๊ยอุ๊ยโหเกือบตายทุกคน เกือบตายเกือบตายเราต้องอยู่ห่างๆไว้ก่อน โอเค โอเคครับ อุ๊ย ทุกคนตาย ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าผมจะรีวิวเกมอะไรนะครับผม แล้วใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวเกมอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย